ตัวนี้นะคะจะเป็นสลักปีกนกตัวบนนะคะ ของ Mazda B1600 B2002 นะคะใช้ด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดู สินค้าเป็นของใหม่นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูเกลียว ตรงนี้กันก่อนนะคะ24 มิลนะคะ ส่วนตรงนี้ก็23 มิลนะคะ รูแกนตรงนี้นะคะ12 มิลค่ะ สลักปีกนกของเรานะคะยาว 20 เดี๋ยวนะคะ 20 สลักปีกนกของเรานะคะยาว 23.5 เซนนะคะ ตัวนี้นะคะหน้าร้านที่400 บาทนะคะต่อตัว